มาแล้วลูกสาวคนแรกซาร่าโฮเล่อร์จมูกพุ่งโด่งฉายแววสวยแต่ไกล ขอแสดงความยินดีกับนักร้องและนักแสดงสาวอารมณ์ดีซาร่านลินโฮเล่อร์หรือซาร่า AF ที่ตอนกลายเป็นคุณแม่เต็มตัวแล้วเรียบร้อย หลังเปิดตัวหวานใจแรปเปอร์หนุ่ม แอดจอแดน มาพักใหญ่ ซึ่งเมื่อไม่กี่วันก่อนสาวซาร่าได้อวดท้องป่องโค้งสุดท้ายใกล้คลอด พร้อมแคปชั่นว่า โหโคโห จะมากับซานตาคลอสหรือเปล่านะ ทำเอาแฟนๆต่างลุ้น และเฝ้ารอว่าลูกคนแรกของเธอจะลืมตาดูโลกในคริสต์มาสนี้หรือเปล่านะ และในที่สุดวันที่ 25 ธันวาคม 65 สาวซาร่าก็ได้ประกาศข่าวดีต้อนรับลูกคนแรกแล้วเรียบร้อย พร้อมเผยโฉมหน้าลูกสาวให้เห็นกันชัดๆ ตั้งชื่อสาเบบี้ แอร่า จมูกโด่งนำมาแต่ไกลไล บอกเลยว่าแววความสวยฉายแววแต่เกิดจริงๆ